แฮม แฮม แฮมหน่อย แฮมหน่อย
ว่าหีกูจะออก มันใหญ่ๆมันใหญ่ๆ
เฮ้ย มาตานเข้ากะ
อ๋อ จะเอาข้าวแตนไงเนาะ
เออ
ปัดโธ
ตานเข้าอ่ย่า
ยืมยืมข้าวแตนเนอะ
เอาท่องทำหรอก เออก็ไก่ก็ไก่ในเราขอขวดของเราขอไฟขอนาขอคนถึงดังกระกังดังขวางงองูใจกล้าจอจานใจดีจอสิ่งที่ดังจอช้างวิ่งหนีจอสู้น้ำตีเจอคู่กันมาหญิงโซฟาดาสมบัตินมตักขุนนันโดทันปรองโตหน้าเขาเต้าเดินย่องนอนเน้นไม่มอนดอเด็กก็ดิมอนดอเต่าหลังตุนทงแบกผลทหารอดทนดอตรงมันนิยมนอนนูฝักไฟไม่รักคนบาดาคนบอกพึ่งกำลังขอฟ้าต้นตามขอฟ้าน้องตั้งขอวันอาจจังปฏิเบาจังใบมอมาตึกกัดจอยักษ์เขียวใหญ่เรือไปไปนอนลิงใจลาแวนลงยางคนร้ายเงียบเขาก็สีหนวดยาวตอเรือตะกันนองงอนหนีใจข้าหน้าไปยองหากน้องโอ้ตาโตมาตรง
โอ้ย วันนี้จะไปทำบุญ โอ้ท่านจูอยู่ วันนี้ว่างพอดี โอ้ยท่านจูอยู่ ไม่สาเจ้าท่านจูเจ้า
โคตรไทย
พอดีข้าเจ้าจะมาทำบุญนะเจ้า
โคตรไทยตู้ไม่นี่เอ้ย โอ้เต้าลูกเต้าเราไผ่มาวัดมาวาน่ะ
เจ้า
ดูดีๆมันมาดีๆหมูจักตู้จักผ้ากัน
เอาเจ้า หูจักกับเจ้า
พ่อแม่ต้องมาสั่งมาสอนนะ
สั่งสอนกันแต่เจ้าบอกฟัง เจ้าม่วน
โอ้ยไม่อันโอ้ยหมูจักบาปจักกรรมมีเนี่ย
วันวันนี้เจ้าจะมาทำบุญค่ะ
นั่งลง
อ๋อ
โอ้มามีอ่ะมามีอ่ะกูไปจุมาบอกเรื่องหาเรื่องหามาเร็วเนี่ยลูกโอ้ยยังมาแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ
เจ้า เจ้าฮอน
เป็นไหมเนี่ยไม่ยิงมาวัดมามาต้องแต่งตัวเรียบร้อยมาใส่อย่างนี้เนาะ
อ๋อสุมาเจ้าพอได้ทำงานลวด
ว้ายนั่งลงพอแล้ว โอ้ย
มันมีเวลาลาเจ้าลาวันนี้
มันไม่วันมันจะมาได้ไงได้ไงอย่าง
อ๋อเจ้าม่วนเจ้าแต่คืนเจ้าเมาสามขวดก่อน
กูใจบดีไม่หนีไม่วันเออ
มันก็เลย วันนี้วันนี้เจ้า
มาเนี่ยอย่าง
วันนี้เจ้าจะมาขอปอนเจ้า
ปอนอะอย่าง
ปอนวันเกิด
ดู โอ้เนี่ยลูกเต้านะต้องสั่งต้องสอนเนอะมาวัดมาวาต้องหูศีลหูธรรม
ฮอนนะ อุ้ยฮอน
หูกะอันใดเป็นตู้เป็นพระ
ท่านพัดลมมามีก็เจ้าฮอน
ว้ายมันหลอกแน่นอนหาเลยเฮ้ย
เจ้าขอปอนนะเจ้า
มันร่างตากูมันเบ็ดต้อยกันเนี่ย
ปอนวันเกิดนะเจ้าเนอ
กราบก่อนกา
อ๋อลืม
มากราบเอียปอนบอกกอกโต๊ะหัวเลย นู่นพ่อน้อง ตู้ไปเพไปกราบอย่างคุณ กราบสู้ตู้เพ
โอ้กลับไปทางใดก็ได้มองกันในวัด
เพกาเพกาตู้อย่างฮือปอนน่ะ
อ๋อกะ
โอ้มาเกณฑ์ก่อน ดูนี่กาเขาแต่งกูไอ้คนหนูนะเอ้ากำหนึ่งดูพอดู อืมดู อย่าไปก้มล้ำ
โอ้ยยังอ่ะ
ไม่ยิงมือกราบสองจังหวะไม่ยาก
กลับเนี่ยกลับ
กราบหนึ่งแล้วก็จุกอีแล้วก็ขึ้นเนี่ย
โอ้กะ
เออ
อ๋อ
ทำไม กราบหนึ่ง เอออืม กราบสอง เออ สาม เออนะอืม
สามจังหวะกันเจ้า
ฮะปอน
เจ้า
ไปนั่งซื้อ
อย่างไรบอก
ปอนเนี่ยกายขมอมมกอ่ะ
โอ้ยใหญ่
ปอนเนี่ยเขาขมอมหัวก้นหรอก
เอา
ก้มมาแหละ
อ๋อก้ม้
โอ เนี่ยมันมาเคยเขาว่าเขาว่ามาเคยห้าปอนน่ะมันก้มล้ำน้อยเออ
โอ้ก้มแล้วไงอ่ะ
ไปปากเงียบ
อ๋อ
โอ้เตอะมือมาเล่นน่ะ
อะอย่างเจ้า
เขาแตนนะครับ
อ๋อเจ้า
โอ้
ถุงละสามบาทจ้ะ
เอออย่าไปปาก
อืม โอ้
โอ้ โอ้
โอ้อย่างเจ้า
ปอนกัน
อ๋อ
อาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันดีที่อันประเสริฐสมาเป็นวันเกิดก็ดีมันยังมาหันหียังอีลำเลย
หันยังเจ้าค่ะอ๋อข้าวแต่งจ้ะ
เขาแตนนะกะอืมอืมเออตั้งต่อไปนี้ก็ขอเจ้าได้มีความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยของห้องตั้งไรมันยังมาข่าวตุ้งตุ้งติ้งติ้งต้องต้องแตงแตงหัวใจจะแดงมันยังมางามวันนี้น้ำลายทุกข์ก็อาบก็ปังก็ขอเพื่อเจ้าได้อยู่ดีกินรับทุกสามประการ ขอให้เจ้าได้อยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยของห้องตั้งไรถึงใจมันดีมันนี้ก็ขอให้เจ้าได้สุขีอยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้น ขอให้เจ้าได้อยู่ดีมีใจตั้งต่อนนี้ไปสุขโขสุขี ขอให้เจ้าได้โชคดีแล้วต่อไปนี้
ไอ้หยังนะท่านโจ๊ก
คาถาวันเกิด ขอให้เจ้าได้มีความสุขความเจริญวันนี้ก็ขอให้เจ้า อืมซาซาแล้วละป่ะ
ฮะ
แล้วละ
ไอ้หยังแล้วพอบอกมีปีมีคุย
โอ้เพื่อเฮือนั่นน่ะเนี่ย
เจ้าพอบอกฮู้ อันนี้เพื่อกันเนี่ย
เออ
ท่านจูป้อนปีนี้อย่ามาวันปีแล้ว
อันนี้เพื่อเฮือนะเอามาใหม่นะปอนเนี่ย
อันนี้นะ
เอามาแต่วานี่นะ
เอาลูกไหนมาน่ะ
คุณพม่าคุณ
โอ้ อะลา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 
ไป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 ตู้จะเตะทำนี่ไป
อะลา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 โกมลังแงะ
ไปแต่งตัวยี่มาซ้ำเลย
โกมลังแงะบ่อะลาลา
ตาตู้จะเป็นตอนนี่เลยไป
อะลาปะดังใดน่ะสุมาแล้วท่านจู
ไปพวกกับไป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 แล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ยมาเป็นสิ่งไปทำมากูดู
อืมอืม โอ้ สุมาเด้อ
โอ้ดู
ก็ปีแล้วปอนมาไม่ใช่เหมือนอะลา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 แข่งเป็นแน่
ดูโอ้โอ้ โอ้
อะลาลาเอาไว้ปีหน้ามาใหม่นะท่านจูเด้อ
เออเออเออ ดูโอ้โห
โห
โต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 
ปอนปีนี้เน้นนักแกนะท่านจูเด้อ
วัดเดี๋ยว เนี่ยกระบะแตกตอนเนี้ยกันเนี่ย เนี่ยเอามาเป็นตู้ตอนนี้ ก็มันไหวไอ้ต้นเนี่ยมันอย่างฮะพึ่ง
โอ้เจ้าลองใจมาได้
อืมนะ
ว่ามันจะเป็นอย่างไรพ่องอีก
เป็นได้
อืม
ก็เลยไปเป็นตู้อย่าง
เออเว้ย
บงจีมอนปาดหน้าต่างวิหารน่ะ
เอออันน่ะพ่อ
โจไปลากเตียวผู้จันมาใส่อ่ะ
เอออย่างอันน่ะ
เสียกันหน้ากะเสียไปนึกว่าจะได้ยังไม่ได้มาตานเข้าแต่มาได้เสียค
อืม เออ ได้อย่างไรอ่ะ
ำลูกสามคนก่อน
เอาดีละได้ของแถม
โอ้เท่ากับนั้นนะกะแม่เฮ้ ยเอ้ย
ยังได้
นานเฮ้ยนาน
อ๋อ
ตุกใบตุกเหงา
ปวดโทษ
น่าเลยมีเพลง
เออ
นานจีเหน่ง
นางจีนแนง
เออ
มันว่า